สวัสดีครับ ผมชื่อ David Voetberg เป็นเจ้าของเพจข่าวประเสริฐนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาดูลูกาบทที่ ยี่สิบสาม สั้นๆด้วยกันนะครับ ในบริบทนี้พระเยซูกำลังถูกตรึงบนไม้กางเขนอยู่ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตแห่งการเชื่อฟังของพระองค์ พระคัมภีร์บอกว่าประชาชนก็ยืนมองดูอยู่ พวกผู้นำก็เยาะเย้ยพระองค์ด้วยว่าเขาช่วยคนอื่นให้รอดได้ก็ให้เขาช่วยตัวเองด้วยสิ ถ้าหากเขาเป็นพระคริสต์ของพระเจ้าที่ทรงเลือกไว้ พวกทหารก็เยาะเย้ยพระองค์ด้วย และเข้ามาเอาเหล้าองุ่นเปรี้ยวส่งให้พระองค์ แล้วกล่าวว่าถ้าเจ้าเป็นกษัตริย์ของพวกยิว ก็จงช่วยตัวเองให้รอดเถิด เหนือพระองค์มีคำจารึกไว้ด้วยว่าคนนี้เป็นกษัตริย์ของพวกยิว ผู้ร้ายคนหนึ่งที่ถูกตรึงไว้จึงพูดหมิ่นประมาทพระองค์ว่าเจ้าเป็นพระคริสต์ไม่ใช่หรือจงช่วยตัวเองกับเราทั้งสองให้รอดเถิด พี่น้องสังเกตไหมครับว่าทั้งผู้นำ ทหารแล้วก็ผู้ร้ายพูดเหมือนกัน ในภาษาดั้งเดิมทั้งสามก็ใช้กริยาเดียวกันในการล้อเลียนพระเยซู คือในข้อ สามสิบห้า เขาบอกว่าให้เขาช่วยตัวเองด้วยสิ ข้อ สามสิบเจ็ด จงช่วยตัวเองให้รอดเถิด และข้อ สามสิบเก้า จงช่วยตัวเองให้รอดเถิด คนเหล่านี้เนี่ยไม่เชื่อว่าพระเยซูเป็นกษัตริย์ที่พระเจ้าพระบิดาส่งมาเพื่อช่วยกู้คนของพระองค์ให้รอด เราก็สามารถสังเกตได้ชัดเจนในการล้อเลียนของพวกเขา ในความคิดของพวกเขาพระผู้ไถ่จะไม่ตายบนไม้กางเขนเหมือนนักโทษอย่างนี้ สำหรับพวกเขาแล้วนี่ไม่ใช่ภาพของกษัตริย์ที่กำลังครอบครองอยู่ แต่เป็นภาพของคนอ่อนแอคนหนึ่งที่กำลังพ่ายแพ้อย่างน่าอับอายนะครับ แต่คำกริยาที่พวกเขาใช้กันในการล้อเลียนพระเยซูคือคำที่เราเคยได้ยินมาแล้ว เมื่อทูตสวรรค์มาปรากฏกับโยเซฟในมัทธิวบทที่หนึ่ง คือทูตสวรรค์บอกโยเซฟว่าจงเรียกนามท่านว่าเยซู เพราะว่าท่านจะทรงช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากบาปของพวกเขาพี่น้องสังเกตความแตกต่างระหว่างคำพูดของคนที่ล้อเลียนพระเยซูกับคำพูดของทูตสวรรค์ไหมครับ คนเหล่านี้เนี่ยบอกว่าจงช่วยตัวเองให้รอด แต่ทูตสวรรค์บอกว่าพระเยซูจะช่วยคนของพระองค์ให้รอด พระเยซูไม่ได้เข้ามาในโลกเพื่อช่วยตัวพระองค์เองให้รอดแบบที่คนเหล่านี้พูดถึงนะครับ พระเยซูไม่ได้เข้ามาในโลกเพื่อพระองค์จะไม่ตายบนไม้กางเขน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะได้รับความรอดนะครับ ถ้าเราจะรอดพ้นจากความผิดบาปของพวกเรา พระเยซูจะต้องอยู่บนไม้กางเขนจนหัวใจหยุดเต้น พระเยซูจะต้องห้อยบนไม้กางเขนจนสิ้นลมหายใจ ขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่พระเยซูยอมอยู่บนไม้กางเขนต่อไปจนถึงที่สุด เราจะไม่อยู่เพื่อพระเยซูที่รักเรามากขนาดนี้ได้ยังไงครับ พระเยซูไม่ยอมฟัง คำเยาะเย้ยของคนเหล่านั้นที่อยากให้พี่อยากให้พระเยซูพิสูจน์ตัวเองด้วยการลงมาจากไม้กางเขน พระองค์ไม่ได้เข้ามาในโลกเพื่อความรอดแบบนี้ พระเยซูเข้ามาในโลกเพื่อความรอดของผู้อื่น ก็คือทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์ทั้งคนยิวและคนต่างชาติ ทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์ ก็เป็นประชากรที่ได้รับความรอดโดยการตายและการเป็นขึ้นจากตายของพระองค์ นี่คือความหมายของเทศกาลคริสต์มาสนะครับ